สวัสดีครับ คลิปนี้ครับสิมาหมักเหล้าโทอีกครับไม่แต่กินใส่หมอลำน้ำ5 ลิตรนะครับต่อเหล้า1ซองครับ นี่ครับเป็นขวดน้ำตวงประมาณ2 ลิตรครับ ขวด2 ลิตร <laughs> ใส่เข้าไปครับ2 ลิตรใส่เข้าไปอีก2 ลิตรครับ ขวดสำหรับ2 ลิตร อีกเครื่องขวดครับคือลิตรหนึ่งเป็น5 ลิตรรวมกันแล้ว น้ำตาลทรายขาวครับใส่น้ำตาลทรายขาวนะครับเด้อน้ำมันยังสีใสขาว ถ้าใส่น้ำตาลทรายแดงน้ำมันสีขุ่นโอตัวครับสีแดงบ่เป็นตาแสบ น้ำตาลทรายขาวเนี่ยครับสุดยอดบ่หวานแห้ง เทลงไปครับ1 โล ต่อ1ซองน้ำ5 ลิตรนะครับ คนน้ำตาลให้ละลายใส่กับน้ำก่อนนะครับ เคี่ยวละลายแล้วดี สีกซองสาโทลงไปครับ1ซอง มันสิเป็นผงครับเป็นผงเป็นแป้งละเอียด ใส่ลงไปครับมันเหลือตั้งแต่มือพุ่นละเข้าดาว นี่ซองหนึ่งกับเหลืออีกคอนๆซองครับมันเหลือ เทลงไปครับ บ่ว่ากัน บ่เสียหาย ตัว ผสม ให้แป้งละลายดีๆนะครับเด้อ อิหยังก็ตีลงไปครับตีให้มันละลาย ละลายดีแล้วครับปิดฝาครับ อีก1 อาทิตย์พ้อกันครับ